จอมยุทธถึงจะมีสิทธิ์กินแฮมเบอร์เกอร์เจ้าไม่ใช่จอมยุทธ เอาแฮมเบอร์เกอร์ออกเอากล้วยไปกินแทน
เฮ้ยนี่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 มันเรื่องอะไรอ๋อโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นี่เทียนฉานมันเก่งมากเธอต้องระวังตัวนะ
หมอนี่แล้วเทียนฉานอ่ะ
เจ้าหนุ่ม ในวิชาฝ่ามือยูไลด้วยเหรอ
ไปพ้นนะทำไมไปฉันจะ
จะทำไม
นี่เขาไม่บอกว่าจะไปแจ้งความนะ
กำลังจะบอกอยู่แล้วนะเนี่ย
นี่
เฮ้ย
อุ้ยอย่านะ
เฮ้ยนี่นี่เจอเรานี่นี่นะนี่ เฮ้ยจะไหว อะไรวะเฮ้ยจะเฮ้ย
อะไร
เห็นว่าเราเป็นตะกร้อหรือไงวะ มันท่อไว้นี่ อย่าให้โอ้โห โอ้โห โอ้โห
องค์หญิงหยุนหลอ ข้ารักเจ้ามาเจ็ดร้อยปี ยังไม่เห็นใจข้าอีกเหรอ
เทียนฉานข้าไม่ใจอ่อนหรอก
อย่าเพ้อเจ้อเลยนะ
เจ้ารักเจ้าหมอนี่ใช่ไหม ก็จะฆ่ามันซะ
เจ้าไม่กลัวฝ่ามือยูไลเหรอ
ใช่
เจ้าฝึกถึงขั้นที่เก้าแล้วเหรอ
ยัง โอ้ย
บอกเขาไปทำไมล่ะ
อ้าวก็จริงนี่ยังฝึกไม่สำเร็จอ่ะจะให้โกหกได้ยังไงล่ะมุสา
ตาย นิสัยดีโอ้โหไม่เสร็จก็บอก
ชักเอาคนซื่อเนี่ย
<laughs>
ถล่มได้ยังไงกันเนี่ย
มั้งเราร่วมไปกินที่อื่นกันดีกว่านะ
บอกแล้วอย่ามาซื้อที่นี่ก็ยังอุตส่าห์ควบม้ามาซื้อ
โอ้ยอย่าบ่นเลยนะ
นี่นี่อย่าสู้กันอีกเลยนะโถ่
ตั้งแต่มาอยู่แฟลตปตะเพียนไม่เคยมีความสุขเลยนะไม่หลังคาลูกกระดานพัง
ย้ายไปอยู่คูเวตสิวะ
จะบ้าเหรอ
ความจริงเขาก็สร้างมาดีแล้วใช้ปูนใช้กระเบื้องดูดิสิใช่ไหมอย่างหนาตราช้าง ไฟนี่มันตราเกลือนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยจะเฮ้ย วนวนวนแล้ววนแล้ว
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
นี่อย่าให้มันมากเกินไปนะเทียนฉาน
ไม่ต้องนะไม่ต้องผู้หญิงไม่เกี่ยวให้ผู้ชายจัดการเองมา
หลีกไปก่อนนะ หลีกไปสิ
จะเอานะเอาชับ
<laughs>
เสร็จหน้าไอ้หนวด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวออกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มปากเต็มหน้าเต็มตาเต็มคิ้ว
ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เอ๊ะ
แหมมันเตะทีเดียวโอ้โห
เออ
หัวเราะเยาะเรา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปท่านี้ยังเอามันไม่อยู่ฉันไม่ตั้งหลักก่อนนะ
ไปเลยนะ
เออ
ไฟโลกัน
อะไร
เฮ้ยจะ
ฮะ
ไอ้จ่า
อ๋อไฟเหรอข้าก็มีไฟ ลองดูข้าบ้าง
จะหาไฟ ใส่เต้นรำเก่งเฮ้ย
นอน
จะไม่อยู่ริบหลีนะ
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปมานี่ช่วยเป่าให้ช่วยเป่าให้
เบาๆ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 โทษดับเลย
เอ้ยโทษทีเพื่อนแรงมาหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยใครวะ
โอ้ย
อ๋ออาตุ้มตุ้ยแน
โหมึงอัดเมียกูต่อหน้ากูเลยแล้วอย่าอยู่เลยมึง
่
พักผ่อนก่อนนะ
ตกลงจ้ะ
คนชั่วช้าเจ้าจี้จดหัวเราะกับพวกเขาภายในหนึ่งชั่วยามต้องตายแน่
คนเป็นปรปักษ์กับข้าแม้ไม่ตายก็ต้องรับโทษอย่างสาสม ข้าเป็นคนที่ชอบการลงโทษอย่างเป็นธรรมเข้าใจไหม
คนเลว
องค์หญิง ข้ารักหญิงจริงๆนะ
ปล่อยนะ
เฮ้ยไม่ว่ากี่ร้อยปีข้าก็รักเจ้าคนเดียวอ่ะ
แต่ข้าเกลียดเจ้า
โอ้ย
อาช่วยไปชมพลเลยครับผมบอลที
อ้าว
อาช่วย ไฟโลกัน เฮ้ย เคยเห็นแต่ในหนังว่าของจริงมีด้วยหรือวะเนี่ย
อุ้ย
หลงเจี้ยนเฟย
เออเออ
เออจ๋าเอ๋
ฮะ
เออจอมยุทธเหรออาชืออยู่นี่ค่ะ
<laughs> ฉันไม่ได้แซ่หลงฉันแซ่กูต่างหากล่ะโอ้โอ้ยหนักจังเว้ยเอาไม่กวาดก็ได้วะมาอ่ะ
ไม่ต้องเอาแส้ของอาจารย์เจ้ากูฮัดหยุนมาหลอกข้าหรอก ข้ารู้ว่าเจ้าคือหลงเจี้ยนเฟยยาย
บอกแล้วเขาไม่ได้แซ่หลง
น่
นี่นี่นี่เธอต้องรู้แล้วทำไมอ่ะหยุดได้แล้วรีบหาอาวุธไปได้นะพวกกุ้ยข้างล่างทีเซ่นะไป
อะไรขนาดจอมยุทธหลงยังต้องใช้อาวุธเล่นงานศัตรูเป็นใครถึงได้ร้ายกาจถึงป่านนั้น
พวกมันมากันเป็นฝูงอ่ะฉันคนเดียวไม่ใช่อาวุธก็ตายห่าสิ
นี่เขาบอกว่าเขาเป็นจอมยุทธในสมัยโบราณนะ
นี่จะว่าไงนะ
เดี๋ยวเพิ่งถามเลยนะ มันหนีมาจากศรีธัญญานะเห็นลูกเป็นจอมยุทธหลงเจี้ยนเฟยละ
เฮ้ย บ้าถึงขั้นนี้เชียววะ
นี่ยังดีนะบ้ากำลังจะยิ่งกว่านี้อีกลุงก็ยอมรับมาแล้วกันนะ
ได้เอาละนับว่าเจ้าตาถึงขนาดข้าปลุกไปชื่อเสียงถอนตัวจากยุทธจักรแล้วเจ้ายังจำข้าได้อีกนะ <laughs> เมื่อกี้ข้ามีเรื่องกับพวกขับแท็กซี่แต่ไม่อยากเปิดเผยฐานะตัวเองก็เลยอยากให้เจ้าช่วยไล่พวกมันไปหน่อยจะได้มะ
เออใช่ใช่ใช่
ท่านหลงเอ่ยปากทั้งทีเมียและข้าจะไม่ช่วย เพราะข้าไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก